สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวกับแพรจ้ามื้อนี้แพรได้ป่นเห็ดไข่ส้มไข่ปลาตีนงัว
หัวต้ม
แล้วก็ส้มปลาส้มปลาตองเด้อจ้าผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้อจ้า ตีนงัว
จุยังนะ เอา บักพริก
มาจ้าพี่น้อง
บักพริก
พริกเหี่ยลง มาเด้อมาเด้อกินข้าวเช้านำกันจ้า มื้อนี้บ่ได้ส่งของเด้อจ้ามื้อนี้ ตาหน่อยสิหว่านข้าวบ่หว่านอยู่บ่มื้อนี้พ่อ
ฮะ
แค่ส่งของมื้อเว้นมื้อเด้อจ้าพี่น้องมื้ออื่นจั่งสิได้ส่งเด้อจ้า
มีดมาจากบ้าน
น้องพ่อ ได้หว่านอยู่บ่มื้อนี้
จับรถไถมากับบ้าน
เห็ดไข่ เห็ดไข่ไม่รู้ฉันเอามาป่น
รถบ่มากก็บ่วานแค่นั้นแหละ
ครับ ส้มไข่ปลาจ้ะพี่น้อง เป็นแล้วจะเป็นแบบนี้ น้องจ๋าเห็นบ่จ้า คุยโลดใส่ตู้เย็นไว้เด้อ
ถ้าอยากจำ เกี๊ยว นี่ซอยเลยนี่
ไม่เปรี้ยวใช่
กรุบกรุบพี่น้อง เห็นบ่นี่ ซอยกินได้เลย ข้าโค้ง นี่เขาเอิ้นว่าข้าโค้งของแท้ สวัสดีด้วยครับยายอ้ายทุกคนมากินข้าวนำกันครับผม หางงัว
เห็นเห็ดไข่แล้วข่อยย่างตรงใส่เลยเด้ ข่อยคิดอยากเอามาแจ่ว
หางงัว เข้าพริกเข้าสูตร
ก็ว่าหยัง
หางงัวมาครับ ต้มเปรี้ยวๆแซ่บ จำแก้วปลาแดกปลาแดกสมกว่าน่ะมีแต่แก้วมาเนี่ย อันนี้ป่นเห็ดไข่บ่เอิ้นแก้วดอก คำใหญ่ๆพี่น้องเบ๊ะๆ
เนาะ
แม่งอันนี้ล่ะที่เขาหูเขา
ขามันที่ล่ะ มาจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกันมื้อนี้มีแต่แนวกินแซ่บๆมื้อนี้แพ้มักอยู่ แพ้มักส้มไข่ปลาเห็ดไข่
นี่ส้มไข่ปลาผู้ใดสั่งไปต้องเฮ็ดจังซี่
เดี๋ยวสิซื้อ พอสมมุติว่าเราซื้อมาต้มใส่ตู้เย็นไว้นี่มันป่นได้บ่
ยังครับ
เห็ดไข่อะ
ต้มป่นได้คือกันครับ
แม่นบ่
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม
ผู้ใดอยากได้แมงดามีแมงดาขายแล้วจ้ะ หอม
แนะนำอาหาร สินค้าของเราที่เป็นยอดนิยม นี่เวลากิน นี่ ขั้นน้องสิ โมม
คุยเห็ดไข่ เป็นแนวแซ่บๆ
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม
ที่บ่ให้เจริญอาหารไปใส่ เดี๋ยวกินไข่ปลาก่อน
จุกับแก้วปลาแดก ถ้าพี่น้อง เฮ็ดแก้วขมๆก็ได้เด้อ แก้วพริกผงข้นพริกข้าวคั่ว ที่ว่าจะหน่อยมีแก้วปลาแดกอยู่ไหม
หาหลาย
ลูก หยุม
เล่นกับลูกจั่งใดบุ หยอกกันหั้นแหล้ว
อร่อยมากมายมหาศาล ขอยืมคำเว้าของ พ่อใหญ่นู่มาใส่แหน่เด้อ <laughs> มันอร่อยอีหลี
แจ่วเห็ดไข่บ่แซ่บก็ ไปนอนโรงพยาบาลโลดวะ ต้มไข่ปลาก็แซ่บ คุยเด้อพี่น้องคุย
ที่บ่กินอันนี้นะ
หืม
ผมผัวเฮ็ดบ่ค่อยกินดอกพี่น้อง บ่มั่นใจว่าเปีย ตัวไหนมาต้มอีกเพิ่นก็ต้มมาให้แล้วล่ะ สูตรเด็ดวิธีกินส้มไข่ปลาตองส้มปลาตองนี่
เครียดว่าเมียบ่กิน
พัน เอาบักพริกลงแล้วก็พันเห็นบ่ เฮ็ดมื้อวาน ขนาดแค่ว่าบ่ได้เอาใส่ตู้เย็นเนี่ย ก็ยังบ่ทันเป็น
เป็นแล้วบ่
เป็นอยู่แต่ว่าบ่ทันแข็งแล้ว
แก
สามารถกินได้
เลาะให้แม่นะ เฮ็ดให้นะ ไปฮอดพี่น้องก็เป็นพอดีแล้วพี่น้อง
ไปฮอดพี่น้องเป็นพอดี ตอนใหญ่บ่ เราเป็นสุภาพสตรีเราต้องกิน
คำใหญ่ๆ
น้อยๆ คำน้อยๆ เอา สะใจเลย ข้อยอยากกินสตออยู่
เนาะ
ข้อยปอกบ่ได้
อยากให้เมียปอกให้ว่าเราเถอะ
มื้อนี้หยุด
บ่ได้หยุด
สิไปเฮ็ดออเดอร์มื้ออื่น
ส่งของมื้อเว้นมื้อ
ออเดอร์ก็รับคือเก่าหั่นล่ะ
รับจ้ะ แต่ว่ามื้ออื่นส่งของให้
เพิ่งจะหน่อยเพิ่งรถสิมา
หว่านข้าว
หว่านข้าวนะปั่นให้นะ
แต่ว่าออเดอร์ยังรับอยู่เด้อจ้ะ
ถ้าว่าก็สิรับออเดอร์คือเก่า จักสิมาบ่มาบ่
รถก็ได้ติ อยู่ไสล่ะ
บ่แม่นอยู่นี่บ่ กินสตอแล้วคนเข้าห้องน้ำต่อนะ เขาไม่อยากจะเข้าเลย เพราะว่ามันหอมนะ แล้วมันก็เวลาผายลมมันก็หอมดีนะ ถ้าขี่รถไปนำกลางมันก็ตดนี่นะ
<laughs> ห้องแอร์
ได้เปิดกระจกอ่ะ